สวัสดีครับ สวัสดีครับแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ สวัสดี ครึมๆนะครับ วันนี้นะครับ พอดีว่าแท็กซี่ไทยนะครับ จะเข้ามาเติมแก๊สเข้าบ้านแล้วนะครับ แล้วทีนี้ปั๊มแก๊สปั๊มนี้เนี่ย ผมก็เคยเติมประจำเพราะว่า เขาจะมีน้ำดื่มให้ด้วยนะครับ เราก็ไม่ต้องไปซื้ออะไรนะครับ เติมแก๊สเราก็ได้น้ำด้วย มันก็อาจจะแพงกว่าที่ไม่ได้น้ำนิดนึงนะครับ แต่อาศัยว่าซื้อน้ำแล้วกันนะครับ แล้วทีนี้ปั๊มแก๊สปั๊มนี้นะครับ เผอิญว่าเขามีรถแท็กซี่ให้เช่าด้วย แล้วก็ เช่าซื้อด้วยนะครับ ก็เห็นพี่ๆน้องๆสอบถามแท็กซี่ไทยว่า พอจะแนะนำอู่แท็กซี่ได้ไหมพอจะหาแท็กซี่ให้เช่าได้ไหม เอ่อปั๊มแก๊สปั๊มนี้อู่นี้นะครับ อยู่ถนนนครอินทร์นะท่านนะ ถ้าท่านมาจากแครายตรงยาวมาทางสะพานพระรามห้านะครับ มุ่งหน้าทางบางใหญ่นะครับ ข้ามสะพานพระรามห้ามา แล้วท่านจะมาเจอแยกบางสีทองนะครับ แยกบางสีทองนะครับ ที่ตัดถนนบางกลวยนะครับ ที่ตัดถนนบางกลวยนะท่านนะ ตรงนั้นท่านข้ามมาเลยนะครับ ข้ามแยกมาเลย ข้ามทางยกระดับข้ามแยกมาเลยนะครับ พอข้ามแยกมานะครับ พอข้ามแยกมาเนี่ย ท่านชิดซ้ายนะครับ ชิดซ้ายตบเข้าซ้ายยูเทิร์นใต้สะพานนะครับ พอยูเทิร์นใต้สะพานมานะครับ มันจะมีปั๊มแก๊สปั๊มเดียวนะครับ แอล พี จี นะท่านนะ อยู่ซ้ายมือแล้วก็มี แท็กซี่สีนี้ด้วย เดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูกล้องหลังนะครับว่า เอ่อเขาเช่ายังไง เพราะว่าอูเนี้ย ปั๊มเนี้ยผมเคยมาถามแท็กซี่ ที่จะหาซื้อแท็กซี่ช่วงนั้นนะ ช่วงโควิดนะท่านนะ เอ่อน่าจะเป็นช่วงต้นปีหกสามนะครับ ผมเคยมาถามแล้วนะครับ ตอนนั้นเขา เขาเขาให้ผมดาวสามพันนะครับ ส่งวันละสามร้อย สามวันส่งนะครับ อันนี้อันนั้นนะที่ผมพูดเนี่ยก็คือตอนเมื่อกี้เนี่ย จะเป็นช่วงโควิดนะท่านนะ แล้วเผอิญว่าผมมาได้รถเฮียมานพก่อนนะครับ ผมก็เลยได้ไม่ได้มาเอาตรงตรงนี้นะครับ ฉะนั้นพี่ๆน้องๆนะครับ สอบถามว่าอยากให้ผมเนี่ย แนะนำอู่รถให้หน่อยอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูเพราะว่าผมจะไปเติมแก๊สด้วย แล้วก็ จะไปถาม พี่เขาด้วยนะครับ ว่ารถยังว่างไหมแต่ถ้าไม่เจอเจ้าของเขา ผมก็จะอาจจะเอาเบอร์โทรเขา ทิ้งไว้ให้ท่านตรงนี้นะครับ แล้วก็ท่านจะได้โทรไปสอบถามเขาว่ารถว่างไหมหรืออะไรยังไงนะครับ จะได้รู้นะครับ ว่าข้อมูลต่างๆยังไง เพราะว่า ข้อมูลรายละเอียดบางทีผมก็ไม่อยากไปถามเขานะครับ เพราะว่า เราก็ไม่ได้เจตนาที่จะมารีวิวนะครับ เพราะว่าอยากให้พี่น้องๆที่ยังหาแท็กซี่เช่าซะมากกว่านะครับไปท่าน เนี่ยท่านผมมาเติมเนี่ยผมดูล้อรถล้ออะไรเนี่ยเอ่อ จะเห็นว่ามันมันจอดนานแล้วอ่ะหญ้ามันขึ้นล้อแล้วนะท่านนะก็น่าจะยังว่างอยู่นะครับ ท่านจะเห็นไหมท่านท่านมาฝั่งนู้นนะท่านนะ อ่าผมจะซูมให้ดูนะครับ มาจากฝั่งโน้นนะครับ มันจะมีโดมอยู่ซ้ายมือเนี่ย มุมกล้องนะครับ ถ้าถ้าถ้าผมผมนั่งจะอยู่ขวามือ ถ้าหันกล้องไปจะอยู่ซ้ายนะครับ ถ้ามาจากโน้นจะอยู่อยู่ซ้ายมือนะครับ เนี่ยสังเกตง่ายๆนะครับ จะเป็นรูปแบบนี้แหละนะครับถ้าท่านขับมานะครับ ก็กลับรถใต้สะพานนะครับโอ้ยพ่อใหญ่นี่สวยไปใส่นอเจ้านี่นอ นะครับ เดี๋ยวจะพาไปเติมแก๊สแล้วก็พาไปดูนะครับ แล้วก็จะไปอ่า เอาเบอร์โทรอู่เขามาให้ท่านด้วยนะครับ อ่ะอันนี้ผมก็มาเติมแก๊สแล้วก่อนนะครับ วานไม่ได้เติม <laughs> อ่าเนี่ยนะครับ ผมกลับเข้ามาข้างในนะครับ จะเป็นสหกรณ์นี้นะครับ สหกรณ์ราชพฤกษ์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปถามเจ้าของเขาดูอยู่ข้างในนู้นนะครับ ว่าเขาจะให้เช่ายังไงนะครับ เดี๋ยวจะมาให้เบอร์โทรแล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับ ก็สีโอเคอยู่นะนะครับ สีคันนี้ยังทำสีใหม่ๆอยู่เลยเนี่ย เดี๋ยวเบอร์โทรเดี๋ยวผมจะเดินไปหาเขานะครับเผื่อพี่ๆน้องๆสนใจนะครับ เบอร์โทรจะเป็นเบอร์นี้นะครับ คุณยุ้ยนะท่านนะ คุณยุ้ยนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด แปด แปด สี่ เจ็ด หนึ่ง เก้า ท่านลองโทรมาสอบถามนะท่านนะ อ่ะเอาเบอร์โทรให้แล้วนะ ผมไปสอบถามเข้ามาแล้วนะครับ ชื่อพี่ยุ้ยนะ เบอร์โทรที่เมื่อกี้นั่นแหละ เอามาให้ท่านนะครับ ได้ดูกันนะครับ อ่า เบอร์โทรที่ถ่ายไปเมื่อกี้นะครับ ส่วนรถเนี่ย เขาให้ดาวสามพันนะท่านนะ ดาวสามพันนะครับ ส่งวันละห้าร้อยห้าสิบส่งวันละห้าร้อยห้าสิบก็หมายความว่า เช่าได้รถนะครับ เช่าได้รถ เช่าซื้อได้รถนะครับ ผมถามพี่ยุ้ยแล้วเบอร์โทรนั่นแหละนะครับ ดาวอ่าสามพันส่งวันละห้าร้อยห้าสิบห้าปีนะท่านนะห้าปีนะครับอ่าข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ผมก็เก็บมาให้ท่านได้เท่านี้ท่านสอบถามอะไรต่างๆ กับพี่ยุ้ยก็เบอร์โทรเบอร์นั้นเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็หวังว่าเป็นประโยชน์กับพี่แท็กซี่ที่ยังหารถแท็กซี่เช่าซื้ออยู่นะครับ ใบขับขี่เป็นใบขับขี่สาธารณะนะครับ แล้วก็ตัวจริงนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นใบขับขี่ส่วนบุคคลก็จะเป็นทสองทุกประเภทขึ้นไปนะครับ สวัสดีครับ ข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ลองถามพี่ยุ้ยดูนะครับ เดี๋ยวเข้าบ้านแล้วครับ สวัสดีครับ